พอเข้ามาเนี่ยสิ่งแรกเนี่ยที่หลักสูตรเนี่ยที่มีและเห็นที่โดดเด่นมากเลยเนี่ยก็คือเนื้อหาคอนเทนต์ต้องบอกว่าแน่นมากนะคะดังนั้นทุกคนเนี่ยที่ได้มีโอกาสเนี่ยได้เข้ามาที่หลักสูตรเนี่ยจะเห็น จะได้รับเกี่ยวกับข้อมูลอะไรใหม่ๆแล้วก็เป็นเทรนด์ในเรื่องเกี่ยวกับ ESG โดยเฉพาะ BCG ซึ่งตอนนี้ก็ได้เอามาเป็นตัวเชื่อมในตัวของการเพิ่มเนื้อหาของตัวหลักสูตรที่มีความชัดเจนมากขึ้นนะคะทำให้เราก็ได้รับข้อมูลใหม่ๆที่จะเอาไปใช้กับการทำงานนะคะเราก็ได้เห็น ท่านผู้เชี่ยวชาญนะคะวิทยากรที่เป็นผู้เชี่ยวชาญที่ทาง LFC เนี่ยได้คัดเลือกมานะคะได้มีการยกตัวอย่างเคสต่างๆของการทำงานกับชุมชนแล้วก็ทำอย่างไรบ้างที่จะทำให้เกิดการขับเคลื่อนตัว BCG มันได้เปิดมุมมองเห็นอีกหลายมุมมองเห็นอีกมิติหนึ่งนะคะเห็นอีกแง่มุมหนึ่งที่ว่าเอ๊ะแล้วเราจะขยายงานของเราเนี่ยยังไงแล้วก็การเชื่อมต่อกับเครือข่ายยังไงนะคะก็ต้องบอกว่าทำให้การทำงานของเราเนี่ย ได้มีการขยายงานนะคะหรือว่าได้เก็บเขาเรียกว่าได้เก็บแง่คิดได้เก็บ หลักการของการที่จะมาขยายงานเนี่ย องค์กรใดนะคะที่กำลัง transform ตัวเองเข้าสู่ธุรกิจที่เป็นธุรกิจของความยั่งยืนนะคะหรือว่ากำลังดำเนินงานด้านความยั่งยืนหรือว่าอาจจะเรียกว่า ESG นะคะหรือว่าเป็นองค์กรที่กำลังทำงานในลักษณะของ BCG ตรงนี้อยู่นะคะก็อยากจะเรียนเชิญนะคะนำบุคลากรของท่านเองเนี่ยค่ะมาเข้าหลักสูตร LFC นะคะ